นะคะ จะสามารถเบิกสิทธิประโยชน์กรณีขาดรายได้จากสำนักงานประกันสังคมได้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ของการลาป่วยเป็นต้นไป สำหรับผู้ประกันตนม สามสิบเก้า นะคะ ก็จะได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้ค่ะร้อยละ ห้าสิบ โดยคิดจากฐานอัตราการนำส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนม สามสิบเก้า นะคะ วงเล็บ สี่พันแปดร้อย บาท ทั้งนี้นะคะ ก็จะพิจารณาจากเอกสารหลักฐานและใบรับรองแพทย์ค่ะ และผู้ประกันตนม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ต้องมีการนำเงินส่งเงินสมทบ สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนใช้สิทธิ์ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ กรณีผู้ประกันตนตามมาตราม สี่สิบ นะคะ ก็จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามทางเลือก หนึ่ง สอง สาม โดยพิจารณาจากเอกสารหลักฐานและใบรับรองแพทย์ค่ะ และมีการนำส่งเงินสมทบ สาม เดือน ภายในระยะเวลา สี่ เดือน ก่อนใช้สิทธิ์ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส